อะยังไงนะ
เอา
ติ๊กมันยังไง
เอา ยูทูบก็ได้
พูดเหมือนเมื่อกี้ เมื่อกี้ว่าไงนะ
ก็อย่างพวกชาวชาวไร่ชาวนาเนี่ยครับที่ไปทางทุ่งทางท่าเนี่ย
อ้อ
อากาศมันร้อนมากที่บ้านสี่สี่องศาเนี่ย
อืม แล้วเขาเป็นไง
ก็ นั่นก็วูบไปเลยครับ ร้อนจัด
อืม
วูบไปเลยแล้วก็ไปปกติไปเลย
มีกี่คนแล้วเป็นอย่างนั้นน่ะแถวบ้าน
ที่รู้อยู่มีสองคน
อายุเท่าไหร่นะ
มีสามสิบกว่าคนนึงแล้วก็มีคนจำไม่ได้ห้าสิบกว่าหรือหกสิบประมาณเนี้ย
นะ เนี่ยเห็นไหม Heat stroke เนาะ
ครับที่โต
อืม
Heat stroke นะ วิธีก็คือว่าอย่างนี้นะ ถ้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยง อย่าไปที่มันร้อนกลางแดดกลางอะไรที่อุณหภูมิไม่ได้เลย ระวังมากเลย
ครับ
สมมุติถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเนี่ยนะ ใส่เสื้อบางๆ
ลำบาก
นะ เตรียมน้ำเย็นน้ำแข็ง
เขา
ติดตัวไป นะ
อืม
ถ้ารู้สึกว่ามันร้อนต้องรีบน้ำ เราน้ำราดหงราดหัวเลย หรือเข้าที่ร่ม ให้มีลมโกก
อ๋อ
เข้าใจไหมฮะ
ครับ
ถ้าจะปฐมพยาบาลคน สมมุติว่าเราเห็นเขาอยู่ๆร่วงไป เพราะเราคิดว่า heat stroke แน่
อืม
เอาลงน้ำไปเลย
อ๋อ
อ๋อ
ระวังตกน้ำนะ
ลงน้ำเลย
ลงน้ำเลยถ้าข้างๆมีน้ำเนี่ย
ลงน้ำเลย
ร่องคูนาอะไรนะ เอาลงน้ำก่อน ราดน้ำใส่ตัว คลายเสื้อออก นะ ถ้ายังพอมีสติให้รีบกินน้ำไปเยอะ น้ำเย็นเลยตอนนี้นะ
ครับ
นะ เส้นเลือดไม่แตก กินน้ำเย็นเส้นเลือดไม่แตก ไม่ต้องกลัว ตอนนี้ ตอนนี้ไม่ได้เอ๊ะ
ครับ
เราไปได้ยินมา กินน้ำเย็นเส้นเลือดแตกไม่จริงนะ ไม่จริง
ครับ
ก็บอกไม่อื่นเจมเล่น
นี่ไม่ไม่กล้าให้ออกไม่กล้าให้ออกหน้าบ้าน
ตอนนี้กินกินเรื่อยเลยอะมันร้อน
แต่ว่าเนี่ยแหละ เอ่อ อย่าออกดีที่สุดตอนนี้ โอ้โห อากาศ
ร้อนมากครับ
ร้อนมาก ไม่ไหว
ร้อนมาก
แล้ว แล้วคนก็ไม่ช่วยกันด้วยหมอบอกให้
คนคนไม่ช่วยอ่ะอืม
ตอนนี้นะ หมอ เมื่อวานหมอขับรถมาจากกรุงเทพนะ เข้าพิษณุโลกนี่ เผาอยู่ข้างทางห้าแห่ง
โอ้
ใช่
ควันขโมงเลย
ใช่
ยังเผากันอยู่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย หมอจะบอกให้ นะ ไม่มีเบอร์ให้แจ้ง ถ้ามีเบอร์ติดไว้เรายังโทรแจ้งเออ
เออใช่ใช่
เบอร์ไหนโทรแจ้งได้ ไม่มี เผาตลอดทางเลยห้าแห่ง
เขา
แล้วแล้วยิ่งยิ่งเผามากโอ้โหหายใจไม่ออก
อืม แล้วลองเทียบสมัยอันนี้อากาศตอนนี้กับหมอตอนสมัยเด็กๆจำได้
ใช่
ย้อนไปสิบยี่สิบปีก่อนพี่
โห
ใช่
ไม่เคยร้อนขนาดนี้นะ
อากาศดีไม่เคยร้อนขนาดนี้เลย
ไม่มีไม่มีครับไม่มีเลย
เออ
ร้อนแต่ก็ก็ไม่ไม่ไม่ขนาดนี้ครับ
ใช่ไหม ไม่ขนาดนี้นะ ต้องช่วยกันแล้วนะ
ครับ
อันนี้ต้องช่วยกัน
เพราะว่า
บางทีออกออกไปนอกนี่โหหลังแสบหมดครับหมอแสบหลังเลยแป๊บเดียวเองนะ
เออ เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะ
ร้อนมาก
โอเคครับอ้าว
จ้ะ
โชคดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่จะไม่ให้ออกหน้าบ้านเลยให้อยู่